อืม
เพราะฉะนั้นการโกหกตั้งแต่วันแรกไง
อืม
นะครับ หลังจากนั้นก็อธิบายเรื่อง
ขออนุญาตใครโกหกพี่
อ่ะ คือเนี่ยครับทาง
พี่ผมโทษไปผมคุณฝ่ายคุณทักษิณนะ
คือ ถูกถูกต้อง
เขาจะถามว่าแล้วใครโกหก
อ่าอ่า
นะครับคือปัญหาว่าทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ย นะครับทั้งหน่วยงานทั้งราชทัณฑ์และตำรวจเนี่ย
ครับ
พูดไม่เหมือนกัน
โกหก
โกหกสิ
ใช่
นะครับต่อมาอีกเอา
อันนี้จะเนี่ยทักษิณไม่ได้โกหกนะ
เอานี่นี่ผมต่อมาเอาวินยูชนเอา
อ่าอ่าอ่าโอเคอ่าคุณทอมเขาชี้มุมที่น่าสนใจ
เอา นะครับวินยูชนเอาวินยูชน
ครับ
คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็เคยไปเคยไปเจอ คนมาหาพบมาก
อืม
วันหนึ่งมานอนป่วยปางตายอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจราชประสงค์
ครับ
ตอนแรกมีภาพคุณนุ้งอิงไปไปเยี่ยมนะ
อืม
ครั้งสองครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับภาพก็หายไป
อืม
วันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ประธานกรรมาธิการตำรวจบุกไปถึงชั้นสิบสี่เนี่ย
อืม
พบกับหัวหน้าพยาบาลในชั้นนั้นเขาบอกว่าตัวเขาก็ไม่เคยเจอนะ และเนี่ยนะครับ กรณีนี้ญาตินานๆมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง ผิดวิสัยไหม คุณอุ๊งอิ๊งเธอเป็นคนสมัยใหม่เนี่ย เล่นอินสตาแกรม นะครับก็โพสต์เวลาไปต่างประเทศช่วงที่คุณทักษิณป่วยอยู่เนี่ย ไปใช้ชีวิตลันลาตามปกติ ระดับคุณทักษิณนะ เอาผมเนี่ยนะครับติดเชื้อกระแสเลือดนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ผมเล็กกว่านายกทักษิณหมื่นเท่า ประชาชนวันห้าร้อยขึ้นอ่ะจนกระทั่งโรงพยาบาลรับมือไม่ไหว แต่ระดับคุณทักษิณวงวานว่านเครือญาตินานๆไปเยี่ยมครั้งเหมือนคนไข้อนาถาครมสสพ่อค้าวานิชข้าราชการ จะต้องไปเสนอหน้าให้คุณทักษิณเห็นใช่ไหม ไม่มีใครเยี่ยมคุณทักษิณเลยญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง อันนี้วิญญูชนพึงจะคิดได้ต่อมาอีกว่า คุณอุ๊งอิ๊งเธอเนี่ยอยู่ในหนึ่งในสิบ ของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมตามกฎหมาย
อืม
คุณเสรีพิสุทธิ์เป็นบุคคลภายนอก แต่ให้การขัดกัน
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งยืนยันว่าป่วยหนัก
อืม
นะครับคุณเสรีพิสุทธิ์บอกไม่มีอะไรใช้ชีวิตตามปกติไม่มีอาการป่วยเลย
อืม
ทีนี้ผลของแพทยสภา
อืม
นะครับในเอกสารระบุสั้นๆ <coughs> นะครับสุภาพสุภาพ
ครับ
ที่นะครับลงโทษพักใบอนุญาตสองหมอเนี่ยว่ารายงานทางการแพทย์ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง แปลความกันว่ารายงานอันเป็นเท็จ ไอ้เรื่องพักใบอนุญาตนั้นเนี่ยนะครับหมอสองคนนี้ที่ไปร้องความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยเขาไม่เครียดหรอก
อืม
แต่ที่จะเครียดหนักก็คือว่าหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและงานวินัย
อืม
จะสังเกตดูว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะครับท่านนกรู้ก่อนเพื่อนนะสั่งกองวินัยรอเลยเรื่องมาถึงเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบวินัยเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันไม่ใช่เฉพาะวินัยถูกให้ออกไล่ออกแต่เพียงอย่างเดียวอีก มันมีโทษจำคุกทางอาญา
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ คนที่เป็นคณะกรรมการสอบเนี่ยนะครับตั้งแต่ชั้นอนุเป็นเป็นอาจารย์หมอไอ้พวกนี้ทั้งนั้น นะครับไม่ว่าสองหมอเนี่ยหมอคนหนึ่งขยับจากหมอใหญ่ไปเป็นผู้ช่วยผบตรได้บอร์ดเครือปตทอีกคนหนึ่งได้เป็นนะครับเป็นคุณหมอใหญ่แทน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ารัฐมนตรีมีความเห็นแย้ง ต้องไม่ลืมว่ามติในวันนั้นเนี่ย เขาต้องการจะสื่อสารให้เสียงเกินสองในสาม เพราะว่าถ้ามีความเห็นแย้งถ้าจะยืนมติเดิมต้องสองในสาม
อืม
เขาเกือบเกือบเกือบจะเต็มคะแนนเต็มด้วยซ้ำวันนั้น
อ่าอ่าเกือบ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 เอกฉันท์น่ะ
นะครับ เกือบเอกฉันท์นะครับคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยเขาก็จำภาพโรงพยาบาลศิริราชเข็นรถจำได้เนี่ยนะ
อืม ครับ
ที่เป็นคนแถลงบอกเสียงส่วนใหญ่มากๆนะครับทีนี้เนี่ย
อ่าอ่า
ถ้ามีความเห็นแย้งเนี่ยแย้งประเด็นไหนบ้าง
อืม
ทีนี้เขาจะตอบเป็นข้อแล้วทีนี้
อืม
นะครับต้องไม่ลืมว่านะครับคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีสาธารณสุขโดยส่วนตัวดีกัน ภายในระยะเวลาสิบห้าวันก็คือภายในเดือนนี้
อืม
นะครับแพทยสภาประชุมครั้งหน้าวันที่แปดมิถุนายนนะ
ครับ
ก่อนที่ศาลฎีกานะครับนัดพร้อมหรือไต่สวนในวันที่สิบสามมิถุนา
ครับ
ถ้าเขายืนมาเป็นข้อเป็นข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อรายงานทางการแพทย์ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ย นะครับก็คือเมื่อรายงานอันเป็นเท็จแล้วก็คือหัวใจของเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นปัจจัยที่ศาลฎีกา นะครับที่ผู้ตรวจการแผ่นดินรอไปส่งศาลปกครองเพื่อจะเพิกถอนคำสั่งส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลและที่ปปช
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น กรณีผลของแพทยสภามันคือหัวใจของทุกเรื่อง
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าถ้าความจริงมันสตาร์ทเนี่ย ป่วยก็ไปโรงพยาบาลหายป่วยก็กลับมานะครับก็คือหมายความผมเห็นคนอย่าว่าแต่โรงพยาบาลตำรวจเลย
อืม
บอร์ดแบงก์กรุงไทยเนี่ยผมไม่เจอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลรามาก็มีนะครับโรงพยาบาลอื่นใดก็มีคือหมายความว่านอนป่วยเกินราชทัณฑ์ไปรักษา
อืม
นัดหมายหมอนะครับรักษาเสร็จกลับมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะครับบางคนระหว่างราชทัณฑ์กับทางเรือนจำข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้อยู่ครบตามกำหนดโทษเหมือนกับกรณีคุณทักษิณ
อืม
คือคุณทักษิณวันไหนปกติต้องกลับเข้าเรือนจำนะหรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้